อันนี้ก็เป็นมุมของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคราวนี้มาดูท่าทีของอีกท่านหนึ่งกันบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงเช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับวันนี้ท่านก็ออกมาสั่งคุมเข้มนะครับบอกว่าถ้าจงใจหรือมีเจตนาที่เอาเปรียบจะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวนะครับโดยคุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องน้ำมันไม่เต็มลิตรนั้นมันไปเกี่ยวพันกับสองกระทรวงก็คือกระทรวงพลังงานและก็กระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกระทรวงพาณิชย์เป็นปลายน้ำในเรื่องการควบคุมราคาและก็ดูแลความถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนส่วนกระทรวงพลังงานดูแลสถานีบริการน้ำมันที่เป็นต้นเรื่องซึ่งก็ขอขอบคุณคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่ออกมาช่วยประสานและก็บอกให้สถานีบริการหรือว่าปั๊มต่างๆเข้มงวดไม่สร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน โดยในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นะครับได้เข้าไปดำเนินการในเรื่องมาตรการที่เผื่อขาดเผื่อเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ามาแล้วอันนี้ให้เป็นก็คือท่านอธิบายบอกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลของโลกนะครับโดยให้ทางอธิบดีกรมการค้าภายในไปกำชับผู้ประกอบการผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดให้เข้มงวดและก็ในระหว่างนี้ให้คณะกรรมการกลางชั่งตวงวัดมีการพิจารณาเกี่ยวกับอัตราก็คือตัวเผื่อขาดเผื่อเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเพื่อให้เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับ
อืมแล้วคุณภูมิธรรมก็บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนต้องประสบกับการไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งก็มีอยู่สองส่วนตอนนี้ที่เป็นประเด็นหลักๆนะคะ ส่วนแรกก็คือการเผื่อเหลือเผื่อขาดตามมาตรฐานสากล ก็ต้องไปดูหัวจ่าย ถ้าเกิดมีการชำรุดทรุดโทรมก็ต้องใช้อำนาจบริหารในการจัดการ แล้วก็พูดคุยกับผู้ประกอบการให้เข้มงวดมากขึ้น แล้วก็ส่วนที่สองเรื่องของหัวจ่าย ถ้าเกิดมีการเอารัดเอาเปรียบก็จะต้องมีการจัดการอย่างเด็ดขาดค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกอีกนะครับว่าช่วงนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ก็เข้าไปดูแลและก็มีการประสานงานในเรื่องต่างๆไม่เฉพาะแค่เรื่องน้ำมันอย่างเดียวนะครับแต่มีอีกหลายเรื่องซึ่งที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ก็ไปตรวจสอบอยู่แล้วโดยระมัดระวังไม่ให้คนตัวเล็กพ่อค้าแม่ค้าต้องประสบปัญหาเกิดความยากลำบากซึ่งกรณีสถานีบริการน้ำมันที่เติมน้ำมันได้ไม่เต็มลิตรอาจจะเกิดจากความเก่าของหัวจ่ายน้ำมันด้วยนะครับก็มีการพยายามแนะนำหรือว่าเชิญชวนให้ปรับปรุงให้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดจากความพยายามที่จะไปละเมิดสิทธิ์ของประชาชนมาเอารัดเอาเปรียบประชาชนเราก็จะจัดการขั้นเด็ดขาดไม่อยากให้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กันครับ
จริงๆก็ไม่ใช่มีเรื่องแค่น้ำมันอย่างเดียวหรอกมีหลายๆเรื่องซึ่งขณะที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เราก็ลงไปตรวจสอบนะครับไปดูอยู่แล้วแต่ว่าการไปดูเนี่ยเราเราก็ระมัดระวังไม่ให้คนเล็กคนน้อยที่เป็นเจ้าของเป็นแม่ค้าเป็นอะไรเนี่ยประสบปัญหาแล้วก็ เกิดความยากลำบากเพราะว่าบางทีมันก็เกิดจากความเก่าแก่ไปอันนี้เราก็พยายามจะ แนะนำหรือเชิญชวนให้มาปรับปรุงให้ดีขึ้นแต่ว่าถ้าอันไหนที่เกิดขึ้นจาก การพยายามที่จะละเมิดสิทธิ์ของประชาชนหรือเอารัดเอาเปรียบประชาชนเราก็จะจัดการขั้นเด็ดขาดแต่ว่าถ้าดูแล้วยังไม่แน่ใจก็ตักเตือนและให้มีการปรับปรุงซะก็ผมก็ไม่อยากให้มาตรการเหล่านี้ไปไปสร้างความเดือดร้อนแต่ก็อยากให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมเพราะนั้นเราก็จะพยายามดูแลตรงนี้มากที่สุดก็ต้องกราบขอบพระคุณ ก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วครับแต่ว่าเราก็ใช้มาตรการบริหารก่อนนะครับการพูดคุยแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านและรองนายกพีรพันธ์นะครับที่ท่านตอบรับกับปัญหาได้รวดเร็วแต่ว่าจริงๆในขณะนั้นเนี่ยเราได้สั่งการไปแล้วเราก็ไปดูรายละเอียดแล้วนะครับก็ก็ก็ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ครับกระทรวงพลังงานและกระทรวงพาณิชย์เราก็จะเข้มงวดในการช่วยดูแล้วก็ปลดเปลื้องแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุดและมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้
นี่แหละครับคำว่าอัตราเผื่อเหลือเผื่อขาดนี่ก็หมายความว่าค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้เกิดขึ้นได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้เป็น
อืม
มาตรฐานที่ไม่ได้บังคับใช้ภายในประเทศไทยประเทศเดียวนะครับเขาใช้กันทั่วโลกด้วย เพราะฉะนั้นก็อ้าวกำกับกำชับดูแลจากท่านสองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการสองกระทรวงแบบนี้แล้วก็จะต้องไปดูละครับว่าขาดไม่ได้นะเกินเนี่ยไม่เป็นไรแต่ขาดเนี่ยไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องอ่ะช่วยกันดูนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนจะต้องเดินทางเยอะนะครับต้องเติมน้ำมันกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ อา อืม ก็ต้องไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะแต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือท่านรองนายกท่านก็บอกว่าก็ไม่อยากให้ประชาชนไม่สบายใจหรอกก็ไปดูปั๊มหัวจ่ายดีกว่า
อืม ครับอืม
ว่าให้มันให้มันพยายามให้มันเต็มให้ได้มากที่สุดอย่าให้มันขาดดีกว่าเนาะ
อ่าใช่ ใช่